เทสซี่ชอบกินน้ำโซดาค่ะ ก็เลย เห็นเครื่องทำน้ำโซดา ก็เลยลองซื้อมานะคะ จะมาลองทำดู เทสซี่ก็ชอบกินพวก Mocktail พวกนี้ด้วย นี่เขาจะเปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่ อึ๊บ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ค่ะ ก็แกะตรงนี้ออกมานะคะ แล้วก็เปิดนี่ตัวล็อกตรงนี้นะคะ ขึ้น เขาจะให้ถังแก๊สคาร์บอนไดคาร์บอนมานะคะ นี่ถังแก๊ส เราก็เอาถังแก๊สใส่เข้าไป แล้วก็กดล็อกตรงนี้ปุ๊บ ล็อกปุ๊บ เราก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมนะคะ ร้อยแล้วค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นนี่นะคะ ที่ใส่ขวด และนี่ก็จะดันเข้าไป ขวดน้ำค่ะ ขวดน้ำก็เขาให้ใส่ แปดร้อยสี่สิบมิลลิลิตร นะคะ ใส่น้ำเย็นลงไปตรงนี้ เทสซี่ก็ใส่ไปแล้วเรียบร้อย ทำ ทำแล้วเรียบร้อยนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะเราจะใส่ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ก็สอดเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ดันลงไป ดันลงไป พอดันเขาเข้าไปแล้วขวดก็จะค้างอยู่แบบนี้นะคะ ด้านบนก็จะมีปุ่มกด เราก็กดลงไปค่ะ กดลงไปว่าเราต้องการแก๊สเท่าไหร่ นี่นะคะ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้งก็กดลงไป ปริมาณมากน้อย เทสซี่ก็จะเอาแค่นี้ละค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นน้ำโซดามา เพราะว่าเมื่อกี้ทำไปแล้วหน่อยหนึ่ง แล้วก็ดื่มไปแล้ว ดื่มแล้วก็สดชื่น แล้วก็ทำให้ระบายท้องดีค่ะ เทสซี่ เทสซี่ชอบ แต่ว่าก็ไม่ได้ ไม่ได้ทานบ่อย น้ำโซดาเขาก็จะดีหน่อยตรงที่ว่ามันไม่มีน้ำตาล ถ้าเราไม่ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ <laughs> ถ้าเป็นพวกน้ำอัดลมเนี่ยเขาใส่พวกน้ำตาลอะไรลงไปใช่ไหมคะ มันก็จะไม่ดี แล้วก็ <laughs> แต่ในความเป็นจริง ถ้าเราดื่มแบบนี้แล้วใส่น้ำมะนาวใส่เกลือไปนิดหน่อยเนี่ย มันก็จะเหมือนกับว่าชูกำลังเราด้วยหลังที่เราออกกำลังกายนะคะ มันก็สดชื่น แล้วก็การจะทำให้การดื่มน้ำของเราเนี่ย มันอร่อยขึ้นนิดนึงอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าดีที่สุดก็คือการดื่มน้ำเปล่านะคะ ร่างกายของเราชอบการดื่มน้ำเปล่า แล้วน้ำโซดาเนี่ยเขาจะมีสภาพค่อนข้างเป็นกลาง ก็จะช่วยปรับสมดุลในร่างกายของเราเนี่ย ให้เป็นกลางนะคะ ไม่ไม่กรดมาก ไม่ไม่ด่างมาก ก็คือเทสซี่ต้องการตัวนี้มากเลย <laughs> เพราะว่ารู้สึกตัวเองนี่จะกรดกรดเยอะนะคะ อยากจะให้มันเป็นด่าง หรือว่ากลางๆเนี่ยก็กำลังดีนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ แล้วก็เทสซี่ชอบดื่มพวก Mocktail คือไม่ผสมแอลกอฮอล์นะคะ แต่ว่ามันจะใส่น้ำตาล <laughs> ใส่น้ำตาลก็ ดื่มเป็นแบบว่า อืม เหมือนจิบจิบจิบนิดๆหน่อยๆเนาะ แล้วให้ชีวิตมีความสุขนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวจะเท ให้ดูนะคะ เป็นไงคะทุกคน ได้ยินเสียงฟู่ไหม ฮะ มีฟองไหมคะ เห็นฟองไหมคะ อร่อยดีค่ะ ถ้าใครชอบแนวนี้ ก็ หามาดื่มกันค่ะ ไม่แนะนำให้ดื่มตอนท้องว่างนะคะ เพราะว่ามันจะไปกัดกระเพาะทำอะไรกับกระเพาะเราได้ ให้ดื่มตอนที่ ร่วมกับอาหารอย่างอื่นนะคะทุกคน อืม ดื่มแล้วก็ มีความสุขนะ <laughs> มันก็จะซ่าๆ น้ำโซดาของเรา ต้นดอกลาเวนเดอร์ค่ะ เทสซี่ปลูกไว้ ยัง มันยังไม่ มันกำลังปก มันกำลัง เอ่อ เอ่อ เรียกอะไรล่ะ ฤดูใบไม้ผลิ เดี๋ยวมันกำลังจะแตกค่ะ ดอกยังไม่ออกนะคะ แล้วก็นี่ต้น อะโวคาโดของเทสซี่สูงแล้วนี่เห็นไหม สูงกว่าเทสซี่แล้ว ร้อยห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แล้วเนี่ย แล้วก็มีต้น อันนี้ต้น อะไรนะ กระถินค่ะ โตแล้วจะสูงกว่าเทสซี่เหมือนกัน กำลังแตกใบ ฤดูใบไม้ผลิ แล้วก็มีดอกไม้กุหลาบ มีต้นกล้วย แล้วก็มีพวกเบอร์รี่ทั้งหลายอยู่ด้านโน้นนะคะ อันนี้ก็เป็นลาเวนเดอร์ของเทสซี่นะคะ เทสซี่เอาเก็บแห้งใส่ขวดโหลไว้ เวลาเขาออกดอกก็เอาไว้ทำขนม หรือชงชาดื่มอะไรพวกนี้หอม หอม ดอกลาเวนเดอร์ค่ะ วันนี้จะทำ Mocktail นะคะ Mocktail ลาเวนเดอร์ ก็ Mocktail คือไม่ใส่ แอลกอฮอล์นะคะ ถ้าเป็นค็อกเทลจะใส่แอลกอฮอล์ มาค่ะ เทสซี่ก็จะเริ่มทำเลย ก็จะมี น้ำ น้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมของอดอกลาเวนเดอร์ ก็ทำเอง แล้วก็ใส่มะนาวไป นะคะ น้ำโซดาค่ะ น้ำโซดาที่ไม่เข้มข้นมาก มีเครื่องทำโซดานะคะ เพราะว่าเทสซี่กดไปสาม สามครั้ง ถ้ากดห้าครั้งนี่เข้มข้นมากเลยค่ะ แล้วก็จะใส่มะนาวชิ้นลงไปตกแต่งนะคะ แล้วก็ ดอกลาเวนเดอร์ ดอกลาเวนเดอร์แห้งของเราสดไม่มีนะคะ อ่า ก็จะใส่ โรยไป ตกแต่งนะคะ โอเค อันนี้มันได้แล้วค่ะ Mocktail ลาเวนเดอร์ ใครอยากใส่น้ำแข็งก็ใส่ไปได้เลยนะคะ